ถ้าถามว่าจุดเด่นของหลักสูตรออกแบบภายในนี่คืออะไร มันก็พูดยาก เพราะว่าสาขาออกแบบภายในเนี่ย ทั่วประเทศไทยเนี่ยเขาก็มีจุดเด่นของเขา แต่ว่าจุดเด่นที่อาจารย์รู้สึกว่าอาจารย์สัมผัสแล้วก็เจอกับตัวเอง ก็คือ ที่สาขาของเราเนี่ยเราจะดูแลนักศึกษาเนี่ยดีมาก เพราะฉะนั้นเด็กทุกคนเวลาเข้ามาเนี่ยเราจะไม่รู้หรอกว่าเขามีฝีมือมากน้อยแค่ไหน แต่ละคนมีปัญหาอะไร แต่ว่าทุกคนเนี่ยเปรียบเสมือนเป็น อัญมณีที่มีค่า ก้อนเล็กๆเขาเหมือนแบบเฮ้ยมาจากหลายแหล่งแล้วเราผู้สอนหลายๆคนในอาจารย์ ในสาขาเนี่ย10 กว่าคน เพราะฉะนั้นแต่ละคนจะมีความชำนาญที่จะ เจียระไนอัญมณีแต่ละเม็ดให้เขาฉายแวว ออกมาแบบมีค่ามากที่สุด เพราะฉะนั้นหลักสูตรออกแบบภายใน 3 ปีครึ่ง เราจะเจียระไนน้องทีละเหลี่ยมทีละมุม จนน้องฉายแววและเป็นอัจฉริยภาพ และเรากำลังผลิต Smart Designer เพื่อตอบโจทย์ประเทศไทยครับ